เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้อันก็นั่งอยู่กับน้องปอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเวลานี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานจริงนะฮะของระบบจอดรถจักรยานยนต์ PSC นะฮะที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์นั่นเองให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราทั้งสองคนนั่งอยู่ในห้องเรียนนะฮะมีจอคอมพิวเตอร์แต่ว่าจริงๆแล้วห้องนี้เรียกว่าเป็นห้อง อาร์ แอนด์ ดี
ห้องปฏิบัติการครับ
นะฮะเป็นห้องปฏิบัติการนะฮะก็เวลาที่มีกิจกรรมอะไรระหว่างนะฮะอาจารย์ผู้สอน
ใช่
แล้วก็นักศึกษาก็จะมารวมตัวกันที่ห้องนี้
อยู่ห้อง ครับ
นะฮะสำหรับสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
ครับผม
เอาละเดี๋ยวให้น้องปอสาธิตวิธีการใช้งานเลยครับสำหรับระบบจอดรถจักรยานยนต์ PSC ครับ
โอเคครับ ก่อนอื่นนักศึกษาที่จะนำรถเข้ามาจอด เขาเป็นนักศึกษาใหม่ที่ยังไม่ได้ทำการลงทะเบียน
ฮะ
ครับผม ก่อนอื่นเราต้องทำการบันทึกให้เขาก่อน อ่า โดยการผู้ดูแลต้องเข้ามาบันทึกให้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมใส่รหัสของผู้ดูแลก่อนนะครับ
ครับอันนี้สำหรับแอดมินนะครับ username แล้วก็
ครับผม
password เรียบร้อย
ครับ โอเคครับ ก็จะเข้ามาหน้าของแอดมินครับผม หน้านี้จะบอกถึงสถิติการใช้งานของแต่ละวัน
ครับ
แล้วก็บอกถึงสถิติการใช้งาน ก็คือรายชื่อของผู้ใช้ทั้งหมด ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อย คนที่ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว
อ๋อฮะ
ครับผม แล้วก็สถิติการใช้งานของแต่ละวันก็สามารถดูย้อนหลังได้
อย่างวันนี้ที่เราบันทึกเทปก็จะเป็น ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ใช่ครับผม ยี่สิบสาม พฤษภาคม วันนี้มี ห้า คน เพราะว่าไม่ได้ทำการเปิดให้ใช้
<laughs> ครับ
โอเคครับ ก็ผมจะให้ดูวันย้อนหลังนะครับ ว่าวันที่บันทึกใช้ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูเดือนมกรา
อ่ะครับผม
นะฮะหลังปีใหม่
ครับผม วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันสิบเจ็ด
ครับ
นะครับ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบหก คนที่ทำการลงบันทึกใช้นะ
ยี่สิบหก คนก็ตีความได้ว่าน่าจะมี
ครับ
ยี่สิบหก คันป่ะฮะ
ก็ตอนนั้นระบบมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับ
มันจะทำการคีย์มืออยู่
ครับ
บางคนมาสายมา เจ็ดโมงห้าแปด อะไรเงี้ย มันเลยทำการแบบคีย์ข้อมูลโดยช้า
ครับ
แต่ตอนนี้ระบบสมบูรณ์แล้วครับ
ครับเดี๋ยวพี่ขอดูรายละเอียดนิดนึงนะฮะก็จะมีบอกว่ามีบันทึกทั้งหมด
ทำการคีย์
ยี่สิบหก รายการ
ครับผม
นะฮะช่องแรกก็จะเป็นรหัสนักศึกษา
ใช่ครับ
ถัดมาก็จะเป็นชื่อนามสกุลนักศึกษา
ชื่อครับผม แล้วก็
นะฮะวันที่นะฮะ
วันที่แล้วก็เวลาเข้าเวลาออกครับผม
เวลาเข้าออกอ๋อนะฮะ
ก็จะบอก
นะฮะในตัวชื่อของนักศึกษาเราสามารถคลิกดูข้อมูลอะไรได้ไหมครับ
ก็เขาจะบอกถึงว่า อ่า จะมีรูปโปรไฟล์ รูปอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ
ครับอันนี้จะเรียงตามลำดับเวลา
ครับผม ก็เรียงตามลำดับคนที่เข้ามาก่อน เข้ามาหลังครับผมถ้าอยู่ลำดับท้ายๆก็คือเข้ามาก่อน
อืม ครับ
อยู่ลำดับท้ายๆก็คือมันจะลั่นระบบเข้าไปถ้าคนสุดท้ายจะอยู่ข้างบนสุดเลยครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ครับผม สักครู่
นั่นหมายความว่าคนที่มาเข้าก่อนเนี่ยจะอยู่ด้านล่างสุด
ใช่ครับผม
แล้วก็จะรันขึ้นไปด้านบน
อ่า ครับผม อย่างเช่นคนนี้ครับ อ่า แป๊บนึงนะครับ เราสามารถดูได้ครับอ่าเขาจะ
อ๋ออันนี้จะเข้าไปดูข้อมูลสมาชิกได้
ใช่ครับผมก็จะบอกถึงว่าชื่อรหัสนักศึกษาของใครระดับชั้นอะไรสาขาอะไรแล้วก็ตามด้วยข้อมูลรถก็ยี่ห้อรุ่นแล้วก็สีแล้วก็ตามด้วยป้ายทะเบียน
ครับ ฮะ ครับ ก็จะมีทั้งรูปภาพ อันนี้ต้องขออนุญาตนะฮะสำหรับข้อมูลสมาชิกก็จะมีบอกชื่อนามสกุลเรียบร้อย
ครับผม ใช่
แล้วก็มีเป็นรูปโปรไฟล์ข้อมูลเจ้าของ
ครับผม ใช่แล้วก็ข้อมูลรถ
นะฮะแล้วก็ในช่องถัดมาก็จะเป็นข้อมูลรถ
ใช่ครับผม
อ๋อ ว่าขับรถยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร สีอะไร
ใช่ครับ
แล้วก็เลขทะเบียนอะไร
แต่พูดถึงในกรณีที่สมมุติสมาชิกใหม่เข้ามา
ครับ
เราสามารถเพิ่มข้อมูลได้จากตรงนี้เลยกดสมาชิกเพิ่มเลยครับโอเคก่อนอื่นเราต้องทราบรหัสแต่ผมเตรียมมาแล้ว
ครับ
<laughs> ขออนุญาตกรอกข้อมูลสักครู่นึงนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มสมาชิกหรือว่า แอด ข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ครับผม
นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะทำนองนี้นะฮะ นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตโชว์นิดนึง
ครับ ครับผม
ก็จะเป็นนี่นะครับ ก็จะเป็นบัตรนักศึกษา
บัตรนักศึกษาครับผมบัตรนักศึกษาครับ
เอาไว้คอยลงทะเบียนนะฮะข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ อ่าบัตรนี้จะเป็นบัตรของที่โรงเรียนเขาให้มา
ครับ
ครับผมเราต้องเป็นสมาชิกนักเรียนก่อนถึงจะได้บัตรนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพื่อเป็นการกรอกข้อมูล
ครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวให้น้องปอนะฮะ
ครับผม
นะครับ กรอกข้อมูล อันนี้เป็นขั้นตอนการใช้งานจริง เวลาก่อนที่ข้อมูลของเราจะไปอยู่ในระบบเนี่ย ก็คือจะต้องมีการลงทะเบียนนะฮะ แล้วก็บันทึกข้อมูล
ครับผม
นะฮะใส่รหัสนักศึกษาชื่อนามสกุลนะฮะ แล้วก็ระดับชั้นสาขาวิชาที่เรียน แล้วก็เป็นรูปภาพนั่นเองนะฮะเพื่อที่จะเพิ่มข้อมูลนะฮะ
ครับ
บันทึกเป็นสมาชิกในระบบลงทะเบียน
ครับ ครับผมสักครู่นึงนะครับ
อันนี้ก็ใส่ยี่ห้อรถไปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับผม
Yamaha Honda
ซูซูกิ
Kawasaki Suzuki หรือยี่ห้ออื่นๆ
ได้ทุกยี่ห้อ
อันนี้ไม่ได้โฆษณาแฝงนะครับ
<laughs> ครับ
บันทึกตามข้อมูลจริงนะฮะ ว่าขับรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ ยี่ห้ออะไรนั่นเอง
โอเคครับสักครู่
แล้วก็ใส่เป็นรูปภาพ รูปรถนี้คือเป็นเราต้องไปถ่ายรถจริงๆของเขาเลยไหมฮะ
ก็อยู่ที่ว่าผู้ใช้จะให้เราไปถ่ายหรือว่าเขาจะนำรูปภาพมาให้เราเองเพราะว่าเราคนนี้เราเป็นคนแบบว่าอยากให้ลูกค้า
อืม
<laughs> อยากให้สมาชิกเป็นคนตัดสินใจเองมากกว่าเผื่อรูปเขาไม่หล่อไม่สวย
ครับ ฮะ
<laughs> อะไรเงี้ยครับโอเคกดเพิ่ม
หลังจากนั้นกรอกก็กดเพิ่มสมาชิก
เราเขาเรียบร้อยแล้วครับ
ก็เรียบร้อยไปแล้ว
ตอนนี้ก็ชื่อก็ขึ้นไปอยู่ในระบบแล้วนะครับ
ครับ
โอเคครับผมนี่นะ
ฮะ
โอเคครับก็หลังจากนี้ก็เวลานักศึกษาเขาขับรถเข้ามาในกรณีนี้ก็สามารถติ๊กบัตรได้เลยเพราะว่าเราสามารถบันทึกไปแล้ว
ครับ ครับ อย่างที่เราคุยกันก็คือสามารถใช้บัตรนักศึกษา
ครับผม
นะ ตื๊ดได้เลย
ตื้อได้เลยครับก็นี่
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ในการที่ตื๊ดใช่ไหมฮะ
จะใช่ครับผมจะมีอุปกรณ์นี้ตั้งอยู่ระหว่างข้างล่างก็สามารถตื้อได้เลยครับลองดูครับ
ครับ ครับเดี๋ยวลองลองตื๊ดนะฮะ
ครับผมสักครู่นึงนะครับผิดด้านครับ
อ๋อ หลังจากที่เราลงทะเบียนไปแล้วนะฮะ แต่ต้องลงทะเบียนให้ถูกต้องด้วย
อืม ใช่ครับผม สักครู่หนึ่งนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่น้องปอนะฮะ
ครับผม
นะฮะเอาบัตรของเพื่อนเพื่อนนักศึกษามาลงทะเบียนผ่านระบบจอดรถจักรยานยนต์ PSC ไปเรียบร้อยแล้วก็คีย์ข้อมูลนะฮะเสร็จไปแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็นักศึกษาคนนั้นที่มีรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์
ครับ
นะฮะเวลาที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามายังพื้นที่ของวิทยาลัยก็จะใช้บัตรอันนี้นะครับในการที่จะตืดนะกับเครื่องเวลาที่เข้าออกภายในวิทยาลัยนั่นเอง
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองตืดกันดูเวลาตืดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นที่บริเวณหน้าจอยังไงเดี๋ยวให้น้องปอเป็นคนตืดแล้วกัน
โอเคครับ ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องให้นักศึกษาเขาเอาบัตรของนักศึกษาตัวเอง
ครับ
ได้นำมาทำการแตะที่สแกนนะครับ
ฮะ ครับ
อ่าเนี่ยเราก็แตะไปเลยครับ ระบบจะทำการบันทึกโดยตัวเอง แต่หลังจากที่นักศึกษาได้จะนำรถออกหรือจะเดินทางกลับบ้านอะไรเงี้ยครับก็ให้นักศึกษาเขาได้นำบัตรตัวเองมาตื๊ดก่อน
ครับ
เพื่อทำการแบบบันทึกว่าเวลาออกเราออกกี่โมงอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
โอเค
ทั้งเข้าและออก
ใช่ครับผม จะเป็นเวลาออกไปในตัวเลยครับ
นะฮะ ก็จะขึ้นบนหน้าจอเดี๋ยวลองตืดอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้จะเป็นการบันทึกเวลาออกครับ เพราะว่าบันทึกเวลาตั้งแต่การบันทึกครั้งสองเป็นต้นไปจะเป็นเวลาออก
ครับ
เพราะว่าบางคนเหมือนว่าได้นำรถออกไปซื้อของที่ตลาดอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็ได้นำตื๊ดอะไรเงี้ย มันจะได้เป็นการบันทึกไปในตัวว่ารถนักศึกษาออกไปกี่โมง
ครับ
ครับผม ถ้าสมมติหลังจากที่ครั้งสองเป็นต้นไปจะเป็นเวลาออก
อืม
แต่ครั้งแรกจะเป็นการบันทึกเวลาเข้า
ฮะ
ครับผม
แล้วก็บอกกับผู้ตืดด้วยว่าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
<laughs> มันก็
พร้อมชื่อนามสกุลนักศึกษานะฮะแล้วก็วันเวลานะฮะในการที่เข้าออกนั่นเอง
ใช่ครับผม ก็
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ มันจะขึ้นให้ดูว่าเป็นเวลาออกของชื่อเวลาวันไหนอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ก็ success เรียบร้อย
ใช่แล้วครับผมเป็นการบันทึกเรียบร้อยแล้วครับ
นะฮะ ถามน้องปอนิดนึงว่ามันมีโอกาสไหมที่อาจจะเกิดความผิดพลาดหรือว่าความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น
อัศเดนในการเกิดผิดพลาดก็ถามว่ามีไหม มันมีครับแต่ว่าน่าจะเล็กน้อยในการแบบว่าไฟดับอะไรเงี้ยจะทำการบันทึกไม่ได้
ครับ อืม อืม
ก็จะอาจจะเป็นระบบเก่าในการเขียนข้อมูลเหมือนเดิม
ครับ
โดยการใช้มือแต่ถ้าสมมุติไฟไม่ดับอะไรอย่างงี้ก็อาจจะไม่มีในการบันทึก
ครับ ฮะ
เพราะว่า อ่า นักศึกษาทุกคนก่อนที่เขาจะมาลงทะเบียนอย่างนี้ได้ ก็ต้องผ่านการบันทึกเรียบร้อยแล้ว ทดสอบอะไรเรียบร้อยแล้วครับ
ครับเอาละเดี๋ยวเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่าง
ครับผม
นะฮะเวลาที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาปุ๊บเนี่ยนักศึกษาจะต้องทำอย่างไร
อา ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันเลยครับ
ครับ